อุตสาหกรรมยานยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV ของจีนพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในช่วง 2 เดือนแรกของปีนี้ มีการผลิตรถยนต์ NEV 977,000 คัน และการขายรถ NEV 933,000 คัน ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งอุปกรณ์เชื่อมต่ออัจฉริยะ แบตเตอรี่รถ NEV เติบโตตามไปด้วย เกิดการพัฒนานวัตกรรม อย่างแผนที่ความแม่นยำสูง การประมวลผลบนคลาวด์
整个呢制造时候呢，也是自动化阶段。
ผู้บริหารบริษัทแบนมาเน็ตเวิร์กเทคโนโลยีจำกัดระบุว่า
那预计到2025年呢，渗透率将
ธุรกิจอุปกรณ์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อรถยนต์เติบโตอย่างมาก
到
และคาดว่าในปี 2025 จะเติบโตมากกว่า 70% ขณะที่ผู้ผลิตชิปรถยนต์ของจีนกล่าวว่าอัตราการเติบโตของชิปรถยนต์อัจฉริยะอยู่ที่ประมาณ
对于整个行业来讲，智能汽车渗透率应该在20% 以上。
很多产品的定义、
20% นอกจากนี้รองประธานบริษัท Analog Devices Inc.
产品的研发，甚至于 产品的测试，都放在。
บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐกล่าวว่าจีนเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานไฟฟ้า โดยบริษัทมีการพัฒนาและทดสอบผลิตภัณฑ์จำนวนมากในประเทศจีน
等领域应用已经
ขณะที่อุตสาหกรรมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีมูลค่าสูงกว่า 7 ล้านล้านบาท
实现了快速增长，为全球的新能源高效开发利用和经济社会的
บริษัท Contemporary Amperex Technology จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรายใหญ่ที่สุดของโลก มีส่วนแบ่งการตลาดในโลก37%ในปีที่ผ่านมา และครองอันดับ1ของโลก 6 ปีติดต่อกัน
绿色低碳转型
รองผู้อำนวยการแผนกข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์
做出了
กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศกล่าวว่า อุตสาหกรรมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของจีนสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเติบโตอย่างรวดเร็ว ช่วยยกระดับสังคมคาร์บอนต่ำและเศรษฐกิจสีเขียวของโลก